จริงๆ ทุกคนนะคะมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วเนี่ยการบริหารเวลาก็คือการจัด priority นั่นเองนะคะ ถ้าเราให้ความสำคัญกับอะไรอ่ะก็ควรจะให้ priority กับเรื่องนั้นก่อนนะคะ อย่างพี่อ่ะเรื่องออกกำลังกายสำคัญมากเนอะถ้าเราอยากหุ่นดีอย่างนี้เนาะเราก็ต้องมีเวลาออกกำลังกายอย่างเงี้ยพี่ก็ treat การออกกำลังกายอ่ะเหมือนการทำนัด เพราะฉะนั้นพี่มีตารางของพี่อ่ะชัดเจนว่าเวลาไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเราจดบันทึกเนาะใส่ schedule ลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะในสิ่งที่มันสำคัญอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราบริหารจัดการเวลาได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะสำหรับทุกคนนะคะที่ยังเห็นว่าการออกกำลังกายมันแบบจัดเวลาได้ยากนะก็อยากให้เอาตารางมากางเลยค่ะแล้วก็ลองใส่ตารางลงไปอะค่ะ fix เลยว่าเฮ้ยเราจะออกกำลังกายเวลานี้อย่างนี้นะคะหรือว่าอันนึงที่พี่เคยทำนะแล้วก็ effective มากๆเลยอะก็คือการตื่นเช้าขึ้นแล้วก็เริ่มทำเป็นอย่างแรกพอเราทำเสร็จอย่างแรกนะมันก็จะเหมือนกับว่าเราหมดข้ออ้างทุกสิ่งทุกอย่างไงเพราะมันเป็นสิ่งแรกที่เราให้ priority เราก็ทำไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งการออกกำลังกายตอนเช้าอะทำให้เรามี energy ที่ flow มากๆทั้งวันแล้วก็สดชื่นขึ้นทั้งวันเลยค่ะ